4 ราศีนะฮะที่เป็นที่พึ่งทางใจกับคนรอบข้างได้ดีนะครับเป็นที่ปรึกษาให้กับคนรอบตัวนะครับหรือว่าถ้ามีใครมีความทุกข์วิตกกังวลนะฮะจะมาขอความช่วยเหลือขอกำลังใจนะครับหรือว่าเป็นแรงบวกนะครับมีแรงบวกเป็นคนที่มักจะแก้ปัญหาให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีครับถึงแม้เขาอาจจะแก้ปัญหาไม่ได้เขาก็จะช่วยเหลือในการรับฟังนะครับเป็นผู้รับฟังที่ดีครับเขาอาจจะรับฟังแล้วก็ปลอบใจนะฮะหรือว่าอยู่เป็นเพื่อนนะครับก็เรียกว่าเป็น4ราศีที่มีคุณสมบัติและมีลักษณะนะครับของการที่เป็นที่ปรึกษาเป็นคนให้คำปรึกษาแล้วก็เป็นที่พึ่งทางใจทางกายบางทีมีทางทรัพย์ด้วยนะฮะก็มีเป็นระยะระยะนะครับจะเรียกว่าเป็นสี่ราศีแห่งเป็นนักเรียกว่าราศีนักบุญนะครับนะเป็นผู้ให้นะครับ มีดังนี้ฮะ ราศีแรกครับคือราศีเมษนะฮะคนราศีเมษเนี่ย เป็นนักบริหารนะครับ เป็นราศีแม่ธาตุไฟเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นเขาจะผ่านโลกมาเยอะเขาจะผ่านประสบการณ์หลากหลายอย่างมาเยอะนะครับบางทีเอาตัวเองเข้าไปแลกกับ ในการซื้อประสบการณ์ต่างๆนานาเข้ามาเยอะนะครับฉะนั้นการผ่านอะไรมาเยอะเนี่ย มันสามารถที่จะช่วยให้คำปรึกษาคนรอบข้างที่เขามีปัญหาเรื่องที่ตัวเองเคยประสบพบเจอมานะครับได้เป็นอย่างดีอีกทั้งคนราศีเมษนะครับเขาเรียกราศีแห่งการเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นห่วงเป็นใยคนใกล้ชิดคนรอบตัวมากกว่าปกตินะฮะ ถ้าสมมุติว่าเขามีเพื่อนสักคนนะครับจริงๆเป็นคนที่ตอบรับหรือว่าเป็นคนที่สนิทยากนะฮะคนราศีเมษเนี่ยเข้ามาใกล้ชิดสนิทกับคนราศีเมษยากนะครับแต่ว่าเขารู้จักคนทั่วไปมากเลยแต่พอจะใกล้ชิดสนิทคนราศีเมษจะถอย แล้วค่อยมาดูว่าตกลงเข้ามาด้วยเหตุผลกลใด คือตัวเองเข้าไปสนิทกับเขาได้แต่ถ้าใครจะเข้ามาตีซีตีสนิทตัวเองตัวเองจะถอยก่อนนะฮะเพราะฉะนั้น เลยบอกว่าเมื่อไหร่ที่สนิทกับใครแล้วนะครับเขาจะเป็นห่วงเป็นใยดูแลประหนึ่งญาติพี่น้องของตนเองเลยนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่า ดีกับทุกคนนะครับเขาก็จะเลือกคนนะฮะแต่ถ้าเลือกแล้วว่าคนเนี้ย เป็นเพื่อนเขาหรือเป็นคนสนิทเขาเขาจะดูแล take care ดูแลเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มีความทุกข์กังวลนะครับก็จะมีคนมาขอคำปรึกษานะครับหรือว่ามีคนมาให้ช่วยนะครับในเรื่องต่างๆนานาครับเดือดร้อนเรื่องอะไรจะนึกถึงคนราศีเมษครับเป็นอันดับต้นๆเลยเสมอเลยนะฮะฉะนั้นคนราศีเมษจึงมีเพื่อนนะครับถือว่ามีมิตรนะฮะมิตรแท้ๆเนี่ยก็มีพอสมควรนะแต่ว่าข้อเสียข้อนะครับคือช่วยแล้วไม่ได้หวังผลอะไรสักอย่างเลยเลยทำให้เวลาที่ตัวเองเดือดร้อนนะครับจะไปเอ่ยว่าขอความช่วยเหลือจากใครบางทีมันก็ยากหน่อยนะครับแต่อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าเป็นราศีแห่งที่พึ่งนะครับที่พึ่งทางใจที่พึ่งทางกายที่พึ่งทางทรัพย์เป็นอย่างดีครับราศีที่2ครับคือราศีกรกฎนะฮะราศีกรกฎเนี่ยดาวพระจันทร์เป็นดาวประจำตัวพระจันทร์คือจริตพระจันทร์คือแม่ อาทิตย์คือพ่อพระจันทร์คือแม่ไงครับฉะนั้นนะครับเมื่อพระจันทร์นะครับมันก็เรียกว่ามีความเป็นแม่นะครับมีความโอบอุ้มมีความโอบอ้อมอารีมีความห่วงใยมีความเมตตานะครับคุณสมบัติของความเป็นแม่นะครับก็ต้องเอามาใช้กับคนราศีกรกฎหลายอย่างครับก็คือเมื่อไหร่ที่ทุกข์ใจร้อนใจไม่สบายใจมาระบายให้ฟังก็ได้นะครับ บางทีไม่ต้องการความช่วยเหลือ บางทีแบบเพื่อนฝูงนะฮะ มาเพื่อระบายให้ฟังระบายเสร็จสบายใจแล้วกลับบ้านได้นะฮะ เนี่ยคือคนราศีกรกฎคือเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วเป็นผู้ที่ห่วงใยเป็นผู้ที่ปลอบคนได้เก่ง มีความจริตของความเป็นแม่อยู่ใน DNA อยู่ในสายเลือดเพราะฉะนั้นเขาจะเก็บรายละเอียดต่างๆนานาได้ดีนะครับคนราศีกรกฎเนี่ยนะครับเขาเก็บรายละเอียดของเพื่อนแต่ละคนนะฮะชอบกินอะไรไม่ชอบทานอะไรชอบไปที่ไหนเพราะฉะนั้นเขาจะเก็บรายละเอียดทุกอย่างหมดพอเพื่อนทุกข์ใจเรื่องอะไรก็ตามเขาจะ take care ดูแลนะครับแล้วเขาก็จดจำในสิ่งที่เพื่อนแต่ละคนชอบและไม่ชอบอะไรมันก็จะช่วยเหลือ take care ดูแลได้ถึงใจเป็นพิเศษเพราะว่าเหมือนกับรู้ใจเนาะประหนึ่งว่าเวลาที่ทุกข์ใจก็รู้ว่าคนนี้ควรจะปลอบแบบไหนคนนี้ควรจะใช้คำพูดแบบใดนะครับนี่คือเขาเรียกว่าการสังเกตมีความเป็นแม่อยู่ในตัวคือมีดาวพระจันทร์เป็นดาวประจำตัวราศีธาตุน้ำหลักๆก็จะเย็นนะฮะ แต่บางทีถ้าจะร้อนก็ร้อนกับแฟน แฟนนี่ชอบทำให้เดือดเหลือเกินคนภายนอกจะดูคนราศีกรกฎเป็นคนเยือกเย็นนะครับหรือว่าใจเย็นใจดีนะฮะแต่แฟนมักจะทำให้เกิดเรียกว่าภูเขาไฟใต้ทะเลนะครับคือเราเป็นน้ำทะเลนะครับยิ่งใหญ่ใจกว้างแต่ว่ามักจะมีภูเขาไฟอยู่ใต้ล่างนะครับแล้วแฟนเป็นผู้ที่ชอบจุด ให้ระเบิดขึ้นมาเสมอนะครับโอเควกกลับเข้ามาที่เดิมราศีที่3นะฮะคือราศีตุลนะครับคนราศีตุลเนี่ยเป็นสัญลักษณ์คือคันชั่งหรือตาชั่งนะครับมันมีความเป็นคนสองโลกอยู่ในคนคนเดียวกันนะครับทางโลกโอ้โห เรียกว่ารู้ทุกอย่างนะครับเต็มที่เลยนะฮะหลายๆอย่างในหลายๆศาสตร์บางคนก็ทั้งกินทั้งเที่ยวในสมัยหนุ่มๆนะครับในสมัยสาวๆมาครับเต็มที่ทางธรรมโอเคเขาก็ศึกษาปฏิบัติแล้วก็เรียกว่าพอสนใจนะครับในเรื่องราวนี้ครับเต็มที่เหมือนกันครับถ้าเมื่อไหร่ที่คนราศีตุลจะอยากรู้อะไรสักอย่างนะครับเขาก็จะศึกษาความรู้ทุกอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นก็เป็นเรียกคนสองโลกครับคือทางโลกทางธรรมเป็นคนสองโลกคือทั้งขาวทั้งดำนะฮะคือไม่ตรงกลางนะไม่เทานะครับเป็นคนสุดขั้วนะครับคนเหล่านี้เป็นคนที่มีประสบการณ์สูง คนราศีตุลเป็นคนที่รู้ว่าแต่ละคนก็ต้องมีเซนส์นะฮะในการคิดว่าคนนี้ควรจะปลอบใจเรื่องอะไรคนนี้เขาทุกข์ใจเรื่องอะไรบางทีอ่านบุคลิกนิสัยคนจากวาจาจากการมองจากคำพูดได้เลยนะมันมีความรู้สึกหรือมีเซนส์บางทีไม่ต้องไปเรียนนะแต่มันมีความรู้สึกและพอรู้นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่สามารถปลอบประโลมใจคนได้ดีเขาสามารถเป็นคนที่ให้กำลังใจคนได้ดีเขาสามารถเป็นคนที่ปั๊ม ความรู้สึกให้คนมีพลังนะครับ กลับมาคืนให้ก็เรียกว่ามีพลังกลับมาฟื้นคืนมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้ดีนะฮะนี่คือลักษณะของคนราศีตุลนะครับ และนะครับราศีสุดท้ายนะครับ เป็นราศีที่คล้ายๆกับราศีข้างต้น คือเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบเต็มที่นะฮะคือเขาบอกว่าเป็นคนสองโลกเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า ครึ่งหนึ่งสัตว์ครึ่งหนึ่งมนุษย์นะฮะ ก็คือราศีธนูนะครับ สัญลักษณ์ท่อนล่างเป็นม้า สัญลักษณ์ท่อนบนเป็นคนนะครับ ถือธนูมีเป้าหมาย ฉะนั้นคนราศีธนูเนี่ยไอ้ครึ่งล่างเป็นม้าเขาบอกว่าเป็นคนที่ชอบผจญภัย เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ เป็นคนที่ชอบศึกษาและคอยสังเกตคน เป็นคนที่ศึกษาเรื่องของทุกๆศาสตร์โดยทั่วไปเรียกว่าเป็นคนชอบเรียนรู้นะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวพฤหัสเป็นดาววันครูนะฮะ เพราะฉะนั้นเป็นครูที่ดี เป็นผู้ที่ปลอบใจคนได้เก่ง เป็นผู้ใหญ่หรือวุฒิภาวะนะครับ ในการที่จะปลอบประโลมคนได้ดีมาก เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มีคนเดือดร้อน หรือว่ามีปัญหาเขาจะนึกถึงคนราศีธนูเป็นอันดับต้นๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เขาถือว่าเป็นคนที่ผ่านโลกมาเยอะ เป็นคนที่แฟร์ฟังได้นะครับ ไม่ใช่ว่าต้องสอนอย่างเดียวนะฮะ คนราศีธนูเนี่ยเป็นผู้ฟังที่ดีนะฮะ แล้วก็ให้กำลังใจคนได้ดี ปั๊มอารมณ์คนได้ดีแถมกวนประสาทคนได้ดีด้วยนะฮะ คนราศีธนูนี่คือมันเป็นสองโลกจริงๆนะฮะ คือถ้าจะพูดให้คนจิตตก แล้วก็พูดให้คนโมโหเนี่ยก็ทำได้ดีมาก พูดให้คนเรียกว่ามีกำลังใจหรือฟื้นนะครับ มีพลังนะครับ มีเรียกว่ากำลังกายกำลังใจนะครับ กลับคืนมาได้รวดเร็วว่องไวก็ทำได้ดีนะครับ ฉะนั้นก็เลยเป็นคนที่มีคนให้มาขอคำปรึกษาหารือนะครับ ฉะนั้น 4 ราศีนี้เป็น 4 ราศีที่เป็นที่ปรึกษาได้ดี เป็นที่พึ่งทางกายทางใจได้ดี มีที่พึ่งทางทรัพย์ได้ดีด้วยนะฮะ แล้วก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีจิตวิทยานะครับในตัวเองค่อนข้างสูงนะครับ นี่คือเรื่องราวของ4ราศีนี้นะครับ แต่ราศีอื่นเขาก็มีของเขานะ จุดเด่นแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ถ้าเอาเรื่องนี้นะครับ4ราศีนี้ก็เด่นเป็นพิเศษนะครับ โอเคนะ วันนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้ครับ ลาไปก่อนครับ มีความสุขมากๆนะครับ เป็นกำลังใจครับ สวัสดีครับ